สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 30 ธันวาคม 63 นะครับ ก็ หุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี Delta GPSC K E X EA IVL EON CB GPT K Bank แล้วก็บ้านปูนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ก็ กดลงนะ กดลงตอนเช้าแล้วก็ดันขึ้นมาตอนบ่ายนะครับ วันนี้ ก็ HA เปลี่ยนสีนะ HA เปลี่ยนสีนะครับของเซ็ตนะ แต่ว่าเขาก็ยังคลอเคลียร์อยู่นะครับ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นสำคัญแล้วกันนะ จุดสำคัญนะครับ คือ 1,454 ก็ยังอยู่แถวๆนี้อยู่นะครับ ยังไม่หลุดลงไปนะ ยังไม่หลุดลงไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ดูหุ้นเป็นรายตัวไปนะครับ เรามาดูตัวแรกนะ ตัวนี้นะครับ วันนี้หลุดไปแล้วนะ แนวที่ผมบอกไปนะครับว่าห้ามหลุดนะก็คือว่า 544 นะครับ พอหลุดก็จบแล้วนะครับ จบแล้วนะ จบเกมนะครับ แล้วก็หลุด EMA 75 ด้วยใน Time Frame ชั่วโมงนะครับ ก็ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ขายก็ด่านสุดท้ายคือ 406 นะครับ อย่าให้หลุด 406 นะ ถ้าหลุด 406 นี่คือดูไม่ดีเลยนะครับ ก็จะลงไปต่ำกว่า EMA 75 นะสำหรับตัว Delta นะครับ ตัวถัดไป GPSC นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 50 บาท 50 สตางค์ถึง 82 บาท 75 นะครับ ก็วันนี้พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 78 ยังไม่สามารถผ่านได้นะก็ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 73 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ถือต่อไปได้เนาะ ตัวถัดไป KEX นะครับ ตอนนี้ก็ทำตัว sideway จัดๆอยู่นะครับ อยู่ในกรอบ 48 บาท 50 สตางค์ถึง 53 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ HA 2 เขียวนะ วันนี้ยืนเหนือ 50 บาทได้ด้วยนะครับ ก็ดูดีนะครับ ก็ดูดีเนาะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 48 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ลุ้นเพื่อจะขึ้นไปทดสอบ 53 บาท 50 สตางค์นะสำหรับตัว KEX นะครับ ตัวถัดไป EA อย่างที่บอกนะมาตามนัดนะครับ ก็บวกไปตามที่วิแคะไปเมื่อวานนะ คนที่มีของนะครับ ก็วาง stop loss ไว้ที่ 49 บาทนะครับ มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 51 บาท 50 สตางค์แล้วก็ 58 บาท 50 สตางค์นะครับ ตัวนี้ ตัวถัดไป IVL นะครับ HA เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ แต่โชคดีหน่อยคือราคาปิดยังไม่หลุด ต่ำกว่า 37 นะครับ ก็ 37 เป็น แนวรับสำคัญนะ อย่าให้หลุดนะครับสำหรับคนที่มี IVL นะ ถ้าไม่หลุดก็ลุ้นเขาขึ้นไปทดสอบ 42 บาท 50 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป EON จบแล้วจ้า จบเหมือนกันนะครับ ก็คือ HA เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงใหญ่มากนะครับ เล่นซาทะลุซาเลยนะ ซาอยู่ข้างบนเลยนะครับ เป็นวันแรกนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรคือ ก็จะมีแนวรับครับอยู่ที่ 173 บาท 50 สตางค์มีแนวต้านอยู่ที่ 201 บาทนะครับ นะ คนที่มีของก็อย่าให้หลุด 173 บาท 50 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป CBG เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ 108 บาท 50 สตางค์ถึง 134 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 108 บาท 50 สตางค์นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 125 134 นะครับ ตัวถัดไป PTT เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ 39 บาท 75 สตางค์ถึง 45 บาทนะ ตอนนี้ก็คลอเคลียร์อยู่ที่แนว 41 บาท 50 สตางค์นะครับ ไม่ไปไหนมาไหนติดชึ่งอยู่หลายวันละนะครับ ก็ คนที่มีของก็อย่าให้หลุด 39 บาท 75 สตางค์ละกันนะครับ ตัวถัดไป K-Bank ก็เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ 110 บาทถึง 126 บาท 50 สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 110 บาทนะ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ยังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ ตัวถัดไปบ้านปูนะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ 10 บาท 90 สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ 12 บาท 30 สตางค์นะครับ ก็อย่าให้หลุด 10 บาท 90 นะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนยืนแช่แล้วนะ ยืนแช่นี้คุ้นๆไหมเอ่ย นะครับ ยืนแช่คุ้นๆไหมเอ่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะยืนแช่อยู่นะ ถ้ายืนแช่แล้วหลุดนี่แสดงว่าเขาลินให้คุณหมดแล้วนะครับ ก็จะพรวดลงมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ายืนแช่แล้วไปต่อก็จะขึ้นไปต่อตามนี้นะ ตามนี้นะครับ ก็อย่าให้หลุด 10 บาท 90 สตางค์นะครับ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ วิแคะหุ้นวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมก็กดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ ผมก็มีการบ้านเล็กๆน้อยๆให้เป็นสิ่งตอบแทนนะครับเลเวล1ก็มีการบ้านให้ ทุกวันจันทร์นะครับเลเวลที่2ก็จันทร์พุธศุกร์นะครับเลเวลที่3ก็ให้ทุกวันนะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ